น่ารักน่าตีจังนะ
ใหญ่ตกเด้อ ใหญ่ได้ลูกกี่ดินเด้อหัวหมูหนาถือดี
เอามาสั่นเรียน เอา สัญญาณกันเพชรหก
แบบบอกทำไมกูได้ถือต้นหนักมาวะ บอกคนนี้กูตัวลูกก็ดีบัด
ยานกูเห็นเมียเด้
โอ้กูตัวลูกก็ดี
ที่หลานมันถือผ่านมัน
ยังบ่ฮอด พี่น้องหลายญาติเยอะ ญาติเยอะญาติเยอะ
เออญาติเยอะเลยยายเบื่อ มาเที่ยวไทยแลนด์
เขาก็เลยว่าเออหมู่ข่อยมาเขาก็เลยว่าเออ ให้ช่วยแจกเขาเขาก็เป็นคนไหนเขานั่นแหละเป็นคนสื่อคน
เป็นคน
เขาก็
เขาใจบุญนะ เป็นเขาบ่อึดบ่อยากแม่นแหละ
นะบ่เออเขาก็เลยว่าเออเขามาลูก
มาบอลก็เลยได้
นะ
ดีแล้ว ดีแล้ว ถูน้ำเด้อเช็ด
ระวังเด้อนี่น้ำเด้อ
โอ้ งาม พอ
มามา
เนี่ย จะใส่เขายังไม่แล้วเขาว่าเขายังไม่เกิด
โอ้หักแน่สิปัด เออ เออ
หมดอย่างนี้นี่
โอ้ยหมดดำ
เคงคงแมนแมน
มึงเข้าไปพ่อไม่ได้
ได้ครับ
ไม่ แต่เด็กขึ้นมา
ได้ครับ
กูขอตาดน้ำเขาเขาบอกให้
ตาเริ่มทำไม
ว่า
เขามาจะพี่ ข้าตีเขามาไม่เกิดเขามามึงเขาก็ต้องได้
บรรพบุรุษไหว้เจ้าพ่อหลังเมืองหลังบ้าน
เจ้าของจะได้เห็นว่าลูกหลานบ้านน้องซ้ำอยู่ไปได้ก็จะได้คุ้มครองรักสมรักษา
ยกเราแม่ถือเราถือน้ำเด้อ ปีหาคนนี่เออถือพาน
ครอบครัว
บอก เออ ขยับมาทางแกหน่อยก็จะนั่ง
โอ้ ถ่ายรูปให้ ถ่ายรูป
ก็ถ่ายรูปได้เด้อ
ถ่ายรูป ถ่ายส่งมาให้บ่ เออ ใช่ ส่ง เราถ่ายแล้วก็ส่งมาให้
ถ่ายรูป
ครับ มา มา
เออ ยกโลนจะเป็นคนยก
ผู้ถือ
เจ้าก็บอกที่
ล้วนมึงยก
เออ นี่ พ่อหลวงอุดมเอ้ย นี่ ล้วนเขามาจากเมืองนอก
ครอบครัว
จาก
หลาน
ลูกเต้า
หลานมาจากประเทศอังกฤษ
มาจากประเทศนอก
คือว่าสตรี
เออ มาจะมาเลี้ยงหัวหมู
สตรีที่จำล้วน ลูกมันคือหยังล่ะ มึงบอกให้หมดเด้อ
เออ
บอก เออ ให้รักสมรักษา ลูกหลานเดินทางมาจากประเทศอังกฤษ
ไปทางใดก็ให้รักษา
ไปไหนมาไหนให้ตลอดปลอดภัย ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง
ลูกหลานบ้านน้องสั้น
ลูกหลานอยู่นำบ้าน บ้านนำเมืองคือเก่าแหละ
เอากันไปลูกมีหลานมาหลาน เออ
อย่าให้มีหยัง
มาให้เห็นแล้วนี่ รักสมรักษาเด้อนี่ มาสมัครสมารักสมรักษาให้เพิ่นร่ำรวย หากินรวยมหาศาลอยู่พุ่นแหละ
เออ
สาธุ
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 การงานก็ให้ประสบความสำเร็จ ฝนก็จบแล้ว
เออ จบแล้ว
เจ้าหน้าก็จบแล้ว ให้มันมีงานดีๆ เฮ็ด
จบแล้ว ก็จบแล้ว ให้เงินเดือน
มีงานดีๆ ประสบสำเร็จในความหวังนี้ แม่เกินก็ให้เงินเดือนมันเพิ่มหลาย
เอามีดมาเด้อ
ตีเอาอะไร ตีเอา
เจ้าเรื่อง หายแล้วบ่ศพ
ปากหายยัง
ฮะ ปากหายหรือยัง จะได้หูศพหนูเอาจน
มาหมดครอบครัว สี่ห้าคนนี่ไปไหนมาไหนให้ตลอดปลอดภัย น้ำบ้านน้ำเมืองคือเก่าเลยเด้อ นี่เจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ้ย สวยมากเลย
เห็นผู้ชายแล้วก็อยากทุกคนแบบนี้ เจ้าเต่าก็อยาก เอาไปเฮือน เอาไปเฮือนแหละเนาะ ไปบัดนี้ลูกหลานนั่นน่ะ
ได้แล้วเลย
ดูให้ถืออะไรหรอก โอ้ย สมเกียรติที่ภูมิเห็นแค่นอก โอ้ย นี่เราครับ เนี่ยตลาด เรานอกเรือนะ งานถือสองขวดเลยไป บอกไปเรียนแล้ว กี่ขานไปเรียนแล้ว ไป
พี่ฝนนี่ พี่ไมเคิลเด้ เคยหูพี่ไมเคิลอยู่ตัว โอ้ เก่งเก่ง แล้วเก่งนะเด้ นั่นเด้ อันนี้ผู้บ่าวพี่นะฝนนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าหนาอยู่นี่นะ Take your drink.
เออ อันนี้ป่ะ ป่ะ
อีวันอันนั้นเด้เนาะ อีวันเป่าตาเด้เนาะ อีวันเป่าตางกเด้ บ่ อีวันนะ
ผู้ใดบ้าง ผู้ใหญ่เหลือ
อีวันกับเป่าตางก
มีจุกทุกคน จิ้มไว้
หัวมันครอบครัว
มันเอ้ย มัน เออ
มีแล้ว มีแล้ว
เออ ตัวนี้ก็ เออ ที่เจือตัวนี้ก็ค้ำขาย เออ ผัวให้อยู่ดีมีแฮง ผัวให้มันจะได้ให้กินให้พรเนาะ สำคัญที่สุดก็พร
นี่แล้ว
นี่
การหลายมันยาก เออ ยาวๆ เนี่ยมันง่าย มันพอวิดๆ เดี๋ยวมันยาก
เดียวก็ได้แล้วเนาะ
เดียวเลย
อันเดียวนี่แหละ
เดียวเลย
เดียว เรื่องลูกหลานเนี่ย จะตั้งแต่รวมเรื่องไหนก็ได้ พ่อแม่เอ้ย
ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม ไปเที่ยวไปที่ไหน อยู่เย็นเป็นสุข ตัว
ไทย ไปเรียนเนาะ ลูกหลานเนี่ยมียศ นี่เลย
นี่เด้อ มันเอาหาอย่างเด้อ
เราก็อยากรอ
แม่มีหลายนะ
แม่โอ้เราที่กับเบี้ย ให้เปิดเบี้ยได้แน่น่ะ
ตัวนี้ให้ป้าน้อยดอก ตัวนี้ป้าน้อยเนาะ
ป้าน้อยดอก ทำกันได้อยู่ในที่เนี่ยแหละ งานดีแท้ๆ ได้นี่
No, that tree. I really like that. Huh? Yeah, this one's really nice. I mean, but I like it. So.
I like it.
I can't have like
Can you push the orange one a bit closer?
โอ้ย น้อยก็น้อยโพด ให้หมดนั่นแหละ แต่นี่มันจะได้จะหาซื้อข้าวสารอีกที่ ต่อมาหมามันปุ๊บได้
Wait, wait, wait.